สินเชื่อใหม่จากบริษัทเมืองไทยแคปปิตอล สินเชื่อซื้อก่อนผ่อนทีหลัง ให้วงเงินกู้ยืมสูงสุดรายละ 40,000 บาท สามารถเอาไปผ่อนทองหรือผ่อนสินค้าได้เลย สินเชื่อจากบริษัทเมืองไทยแคปปิตอลสำหรับผ่อนสินค้าที่มีชื่อว่า สินเชื่อซื้อก่อนผ่อนทีหลัง ไม่ต้องมีคนค้ำประกัน ไม่ต้องดาวน์ สามารถสมัครขอสินเชื่อได้ทั้งคนที่เป็นลูกค้ารายเก่า และลูกค้ารายใหม่ แต่ต้องเป็นคนไทยและมีอายุระหว่าง 20-60 ปี มีที่อยู่ มีเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ ไม่เป็นผู้ว่างงาน ให้วงเงินสูงสุดรายละ 40,000 บาท อัตราดอกเบี้ยต่ำเพียง 0.79% ต่อเดือน สำหรับสินเชื่อนี้ใช้ผ่อนอะไรได้บ้าง สามารถใช้ผ่อนสินค้าได้ทั้งหมด 2 ประเภท คือ 1. ใช้ผ่อนสินค้าทั่วไปไม่ว่าจะเป็นทองคำ เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือโทรศัพท์มือถือ 2. ใช้ผ่อนสินค้ากลุ่มอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการเกษตร สำหรับคนที่สนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียด เงื่อนไขและวิธีการสมัครในเว็บไซต์ของบริษัทเมืองไทยแคปปิตอลได้เลย www.muangthaicap.com เมื่อเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์แล้วให้กดเข้าสู่ระบบ จะพบกับสินเชื่อต่างๆของบริษัทไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อที่ดิน สินเชื่อส่วนบุคคล และสินเชื่อซื้อก่อนผ่อนทีหลัง ให้เราเลือกไปที่สินเชื่อซื้อก่อนผ่อนทีหลังจะพบกับรายละเอียด เงื่อนไขและวิธีการสมัครดังนี้ จุดเด่นของสินเชื่อจากบริษัทเมืองไทยแคปปิตอล 1. ไม่ต้องใช้คนค้ำประกัน 2. ไม่ใช้เงินดาวน์ 3. ผ่อนได้สบายใจ และ 4. ดอกเบี้ยรวมค่าธรรมเนียมแสนถูก ในส่วนของวงเงินในการกู้ยืม สินเชื่อซื้อก่อนผ่อนทีหลัง สำหรับลูกค้าใหม่อนุมัติวงเงินกู้ยืม เริ่มต้นอยู่ที่ 20,000 บาท แต่หากเป็นลูกค้าปัจจุบัน อนุมัติวงเงินกู้ยืมสูงสุดรายละ 40,000 บาท ระยะเวลาในการพิจารณา หากเป็นลูกค้าปัจจุบัน ผลการอนุมัติไม่เกิน 30 นาที แต่ถ้าเป็นลูกค้ารายใหม่ ผลการอนุมัติไม่เกิน 1 วันทำการ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการพิจารณาของแต่ละสาขาที่เราทำการสมัคร สำหรับเอกสารประกอบการขอสินเชื่อ 1. หากเป็นลูกค้าปัจจุบัน ใช้เพียงบัตรประจำตัวประชาชนเพียงแค่ใบเดียว 2. หากเป็นลูกค้ารายใหม่ ต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน และเอกสารอย่างใดอย่างหนึ่งที่เราสะดวกดังนี้ 1. ถ้าทำอาชีพประมง ต้องมีบัตรประจำตัวผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำตัวจริง 2. ถ้าทำอาชีพเกษตรกร ต้องมีสมุดทะเบียนเกษตรกรตัวจริง 3. สลิปเงินเดือนที่เป็นแบบคาร์บอน 3-6 เดือน 4. หนังสือรับรองการทำงาน 5. หนังสือรับรองเงินเดือน พร้อมบัตรพนักงานตัวจริง 6. ใบเสร็จ บิลค่าไฟของเดือนล่าสุดที่มียอดตั้งแต่ 300 บาทขึ้นไป และ 7 ใช้สเตทเมนต์ย้อนหลังทั้งหมด 3 เดือน โดยสามารถเลือกใช้เอกสารใน 7 ข้อนี้ เพียงอย่างใดอย่างหนึ่งได้เลยนะคะ ในส่วนของวิธีการสมัครสามารถเดินทางไปสมัครได้ที่สาขาของบริษัทเมืองไทยแคปิตอลทุกสาขาทั่วประเทศได้เลย หรือสามารถทำการสมัครเบื้องต้น เพื่อให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของบริษัท www.muangthaicap.com เลือกไปที่เมนูติดต่อเรา จากนั้นให้เลือกประเภทสินเชื่อที่เราต้องการ กรอกชื่อ นามสกุล อีเมล เบอร์โทรศัพท์มือถือ ใส่ข้อความที่เราต้องการแจ้งกับพนักงาน จากนั้นให้กดยืนยันตัวตน และกดส่งข้อมูล หลังจากที่กดส่งข้อมูลไปแล้ว รอเจ้าหน้าที่บริษัทติดต่อกลับภายใน 3 วันทำการ เพื่อนัดเราเข้าไปทำสัญญา และแจ้งรายละเอียดของสินเชื่อต่างๆ สำหรับใครที่มีข้อมูลสงสัยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สาขาของบริษัทเมืองไทยแคปิตอลทุกสาขาทั่วประเทศได้เลย หรือศึกษารายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติม ได้ที่เว็บไซต์ของบริษัท www.muangthaicap.com หรือติดต่อสอบถามได้ที่ call center เบอร์โทร 02 483 8888 ได้เลยนะคะ หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตอย่างไร เราจะรีบมาแจ้งให้ทราบทันที อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ